ไปภูเก็ต
ใช่ ทำ
ไป
โอ้พี่
โอ้ไม่เห็นหุงบ่
ภูเก็ต
โอ้โห
เปิดแฟลชเปิดแฟลช
เปิด เลย
ไหนแล้วไม่อยู่ไหนแล้วทีนี้
แน่ มาแล้วเนี่ย
อ่า
โอ้
เออ จะให้ เอฟ ซี ได้ดูบ้างช่องเราอ่ะนะเพราะว่ามันมีอะไรนี่ ดูความน่ารักของ YouTube นะครับ
ดูของทำบุญนะ
นี่ฮะ
เห็นไหม
เต็มกระบะรถแล้ว
เออ ขึ้นกระบะแล้วครับในในรถนี่จะขึ้นไปกี่คนนะ
ค่ะ โอ้ ยูทูบไปนี่
นะครับเยอะ นะครับ
ของใส่บาตรนี่
อันนี้ อันนี้ที่ผมทำเมื่อเช้านะครับนี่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 
นี่นี่นี่
นี่ดูของตัวเองก่อน
ให้ดู
ดูตัวเองก่อน
อันนี้ อันนี้ต้มไก่เห็นไหมเนี่ยโอ้โห เห็นไหม
น่ากินมาก
วันวันนี้เซอร์ไพรส์ได้วันนี้เซอร์ไพรส์พระนุไม่รู้ได้ว่าเราจะไปใส่บาตรกัน
อีหลีบ่ไม่ได้บอกบ่
นั่นเลย ทำไมไม่รู้เขาก็คิดในใจอยู่แล้วนะ ต้องมาแล้วว่าวันนี้
ยังไงโยมแม่ก็ต้องไป
เออยังไง
พระนุไม่รู้ว่าแม่จะไปใส่บาตรวันนี้
ใส่เสื้อแดงมาด้วยวันนี้วันอาทิตย์
ใส่เสื้อแดงมาด้วยแดง
เออ
เออ
คนเดียวเลย
วันอาทิตย์แดงคนเดียวเห็นไหม
ป้าไทยบ้านก็ไม่แดงนะจะแดงก็ไม่แดงเนาะ
เออ เออ
โอ้โหขาสูงมาก
เงิน
อันนั้นก็
ขาสูง
แก้ว
เหลื่อมตานะน่ะเราก็ไม่เห็นหงเหมือน
อืม
อ้าวเอามองไม่เห็นเหรอ
โอ้โหเสือ
ฮะ เอาโน้นมองไม่เห็นหรือไงนั่นเปิดแฟลชด้วยนั่น
เปิดแฟลชทำไม
นั่นว่าทางนี้ก็ทางนั้นแล้ว
เห็นไหมเมื่อกี้เขาว่าเราเราก็ว่าเขาต่อ
ไม่เห็นหง
จะเอ็มตื่นยัง
ยัง
น่าจะ
ไม่เห็นเลย
ยัง
อ้าวไม่ไปเขาไม่รู้เหรอว่าจะไป
จักแล้ว
มีคนบอกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครบอกแกบอก
เอาเมื่อคืนกินข้าวอยู่ครัวกลางไม่ได้บอกแกบอก
ไม่รู้แล้วบ่ได้กินน้ำเนาะ
อืม
โอ้เสียงกองแก๊งแล้วครับ กองแก๊ง
บอกแกก็แกกมาเด้อสายเลยเด้อ
เอา
ไปถึงก็
ใส่บาตร
ยกจะไหว
ยกถวายเลยเชื่อเถอะเพราะวัดนี้เร็วมาก
บ่ทันได้แล้วบ่ย่า
แล้วทุ่มพ่อมา แต่งตัวเลยนะ อันนั้นบ่โทรบอกขอแนวกระทาเนี่ยเด้อ
โทรบอกไผ
คนทั้งวัดเขาจะมารอเราเหรอย่า
ไม่ไม่ ย่ามันเขา
เอาใส่คนนั่งใสบ่แม่น
นี่ นี่นี่นี่
อย่าโซเล
มีแต่เฮาส่งคน
นี่
กันอย่า
ใด
เห็นไหม
โซเลกัน
สองสาวผู้สาวสาวใหญ่
โอ้ย
สาวเล็กสาวใหญ่
เออ
เจ้าเฮ็ดจังซี่มันก็บ่มีหม้อง
เออเออ
โอ้โหโอ้โ
นั่งนี่นะนี่
เออ
ห
คอยรู้อยู่ว่ามัน
อ่า
ไปสลดเลยเฮา
ไป
เอาขึ้นรถได้
ขึ้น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 
ขับรถได้เลย
ไป
เสื้อใบบ่
ไปเอาไปอีกคันนึง
บ่
ไป
เออ ไปอีกคันนึงป้าป้า
อันนี้ได้อันนี้
มาเด้อย่า
ขึ้นได้หลัง
ใส่
ย่าขึ้นได้ที่เนี่ยสามคนข้างหลัง
เสื้อใบ นี่บ่
แล้วป้านั่งหน้านั่นไปได้เลยออกหน้าเลย
ไปคุณบ่
เราจะไปอัดกันทำไม
จะอ่านไหมเอาไปงั้น
มาย่านี่จะไปก่อน
ไปก่อน
ไป
จ้ะ ย่านั่งหน้านี่
เดี๋ยวถ้าป้าจะก็ยังไปพร้อมเด้ไม่ไปก่อนเถอะ ไปน้ำเดียว
นี่ก็ไม่ได้อ่านร้องสามคนนะไปได้เนี่ยปุ๊
ไม่เราจะไปก่อน
เออนั่นแหละนั่ง
ปุ๊ย่าป้าไทยบ้านอยู่ข้างหลังป้านั่งหน้าก็ไปได้พอดี ไปเลยออกหน้าเลยก็ได้ จะได้ไปตั้งกล้องรอ
เดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทัน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนะพระยังมาไม่ครบยังมาไม่ครบบอกงี้เออ
อย่า อย่าพึ่งอย่าพึ่งสิ
เออเดี๋ยวติดเครื่องก่อนอ่ะอ่ะ เห็นไหมวันนี้กว้างขวางเอาออกหมดแล้วของข้างในอ่ะ
พระกายเฝ้า
เสื้อก็ไม่มี
เอานมไม่เอาไปใส่ละนมอ่ะ
หิวเด้อพระก็ได้
ทีหลัง
นมก็ถือไปดิ ถือไปมันเต็ม
เดินทางกันนะคะ เอฟ ซี ไปใส่บาตรนะคะ
นะครับเตรียมตัว
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
อืมจะว่าเรา
จบแล้วก็ไปกับ
ไปไปไม่ได้
เสือนะคะ สาวธรรมดามา
เดินทางแล้วครับออกหน้าไปแล้วนะครับ นี่ ไปพร้อมแล้วครับ
เขาก็ปิดตาเขาก็ตีห้ากว่าอยู่นะ
โอ้ โอเค
มาถึงแล้วนะคะ ขน มาถึงวัดแล้ว เอาซื้อกระตาใครกระตาใคร
ตากระตากระตา
นมนมเออ
ถึงวัดแล้วนะคะแล้วก็
ปิด
อุ้ยขนมขนมขนม ขนมกับน้ำ
ไม่เป็นไร ห่อเดียว
ห้องเพื่อห้องดิห้องเพื่อห้อง
ของค่อยเอามาถือมากิน
บ่
อืม
และโต๊ะ
ปิด อันนี้ ปิดท้ายป่ะ
อ่ะ
ปิดไหม
ปิดสิ
มันจะถือได้ยัง
ปิดแล้ว
โอ้จะถือนะคือประดาหลาย
เดี๋ยวที่เจ้าคือถือใหญ่นะ จะถือเนื้อเลือบาทนี้
ของป้านะ
เนาะ
ซื้อยังไม่ได้เขียนซื้อเอานะ
อันนี้ของใคร
เอาของค่อยเอาเลย
เอา
เอาไว้หยาดน้ำไป
อายาน้ำเอาน้ำเขาเอามาจะเฮิม
อ่ะ ไม่มัว ไม่หายมัวเราก็เข้าใจไม่มัว ผ้าก็เป็นผ้าอันนี้เช็ดก็ไม่ได้
มืออาชีพมืออาชีพจริงๆเลยเดินเห็นไหมไปข้างหลังด้วย
เดินข้างหน้านะท้ายข้างหลังสิ
จ้าของกันพลุงพลังย่างขากล้องอยู่
ดูของ เออ ตกลงจะเลี้ยงแขกกี่คนครับ
ของเจเอากันห่อดี โอ้ ของย่างเขาก็ได้ห่ออยู่ดีนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
เจอกันตอนไหนก็ยังรอเหมือนเดิมสำหรับพ่อผม ครับรอขึ้นทุกวันทุกวัน
ไป
อ่าเรื่องต่อไปก็คือวันที่สิบสองนะครับน้องเพลงที่มีรถไถส้มนะครับน้องทางบริษัทปีทีเทคเตอร์จะออกมาให้บริการ ซ่อมรถไถนะครับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่ศาลาประชาคมหมู่ที่แปดเฮา อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่องานจะมีการแข่งขันล้างรถไถนำพลวเนาะเพื่อมีรถไถไป นะครับได้ไปร่วมนะครับไปร่วมงานในวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับที่จะถึงนี้ที่ศาลาประชาคมหมู่ที่แปดนะครับในเวลา เก้าโมงเป็นต้นไปนะครับเนาะกับผู้ใดอยากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยากซ่อมรถไถก็สามารถนำรถไถเข้าไปติดต่อกับช่างหรือว่าทีมงาน พี ที เทคเตอร์โควต้าได้อยู่ที่ศาลาประชาคมนะครับเนาะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งก็คือบุญกฐินเฮานะครับเนาะวันที่สิบแปด สิบแปดตุลาคมนะครับเนาะกับบุญกฐินสามัคคีบ้านสรศรีหมู่ที่แปดเฮาก็คือเราจะหาปัจจัยนะครับแล้วต่อเติม ไอ้ศาลาด้านข้างเราให้แล้วเสร็จนะครับเนาะอีกอย่างหนึ่งคือทางโรงครัวและห้องน้ำนะครับเนาะการได้ยินการได้ข่าวว่าคุณพ่อ ไอ้ป้าแตนแล้วก็คุณพ่ออนุวัฒน์และทีมยูทูบเบอร์นะครับจะร่วมเป็นเจ้าภาพนำนะครับเนาะทีนี้เนาะขอสาธุบุญกับป้าแตนและก็คุณพ่ออนุวัฒน์และทีมยูทูบเบอร์ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่น้องบ้านสรศรีเฮาทุกหลังคาเรือนนะครับนะเดี๋ยวบ้านไกลเคียงเฮาตอนนี้ก็มีเจ้าภาพผ้าไตรนะครับคุณกัลยาเนกันหาและก็แม่ประมวลนะครับเนาะที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีผู้ติดต่อมาก็คือพี่เจมส์นะครับเนาะพี่เจมส์ราชโสก็คือพี่น้องบ้านวานเฮาเพิ่นว่าจะขอเป็นเจ้าภาพกองกฐินนำนะครับ ตามที่เพิ่นคุยกับผมไว้ ผมยังบอกให้ได้คุยรายละเอียดเพิ่นไว้นะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งคือพี่น้องบ้านเฮาผู้ใดอยากสมทบ เป็นเจ้าภาพกองกฐินก็สามารถติดต่อได้นะครับเนาะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดบ่ทันได้ใส่บ้านก็ขอได้เชิญนะครับเนาะ อีกสักพักเราจะทำเข้าสู่พิธีการทางพุทธศาสนานะครับไหว้พระรับศีลแล้วก็ถวาย ภัตตาหารถวาย สลากนะครับเนาะสลากไอ้เขาคือเขาสากเข้านะครับตามที่เป็น ผู้รักผู้เฒ่าพาปฏิบัติมานะครับเนาะ ก็คือมื้อนี้ในความเชื่อของเฮาก็คือทาง ยมโลกเพิ่นเปิดนะครับเพื่อประตูนรกไปให้สัตว์นรกขึ้นมานะครับเนาะมา รับ จากไหนล่ะเพิ่นว่าไอ้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติพี่น้องนะครับเนาะ เฮาความเชื่อคนอีสานเฮาก็ย่านพ่อแม่เฮาบ่ได้กินข้าวบ่ได้บุญนะครับเนาะเฮาก็พากัน เจ็ดข้าวซากนะครับแล้วมาไอ้ ลงมารวมกันอยู่ที่วัดนะครับตามความเชื่ออีสานเฮาในที่สิบสองของสิบสี่ ต่อไปก็ให้คุณพ่อวัดคุยกับพี่น้องบ้านเฮาจังหน่อยเนาะ